บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันอังคารที่ 17 ตุลาคม 2566 นะครับ วันนี้เป็นในศึกของยูโรเช่นเคยนะ ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วในศึก FIFA Day นะครับ วันนี้เกม super big match แบบว่า big match โคตรๆเลยนะครับ อังกฤษเจอกับอิตาลีนะครับ เวลา 01:45 นะครับ ก็เช้ามาก็เป็นข่าวเศร้านิดนึง หลังจากเมื่อวานเนี่ยเบลเยียมกับสวีเดนมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ แฟนบอลถูกยิงเสียชีวิตนะครับ แล้วก็นักเตะทั้ง2ทีมปฏิเสธการลงเล่นต่อนะ ก็ถือว่ายกเลิกไปนะครับ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่สำหรับช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเรายังลุยต่อนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังคงให้การสนับสนุนกันก็กราบขอบคุณมากทุกคนที่ยังคงเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเรานะครับ หวังว่าเราจะไปด้วยกันแล้วไปด้วยไกลหมื่นวิวต้องมีให้เห็นนะครับ หวังว่า YouTube จะนะครับดันช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราไปกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะสำหรับคู่นี้นะครับยังคงเปิดทายผลสกอร์นะครับทายถูกรับ100 บาทคอมเมนต์ล่างคลิปเลยแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์เช่นเคยก็ถาโถมกันเข้ามาเหมือนกันนะก็ฝากไปกระจายข่าวไปยังเพื่อนๆทุกท่านทุกคนด้วยนะครับว่าเรามีกิจกรรมดีๆตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวทางหน้าช่องของเราน่าจะมีแจกรางวัลใหญ่กันบ้างนะครับถ้าผมยังคงทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะดังนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวไปลุยกันก่อนอื่นดูผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยครับเบลเยียมยกเลิกไปนะครับส่วนออสเตรียเอาชนะได้แค่1-0นะครับก็เข้ารอบไป <laughs> ส่วนโปรตุเกสนะครับหลับหูหลับตาเล่นไปเหอะฮะยิงอุตลุด 5-6 เม็ดนะดังนั้นก็เป็นผลงานที่ดีพอสมควรนะครับหลังจากเมื่อวานนะเดี๋ยววันนี้นะครับมาลุยกันต่อในคู่นี้ไปลุยกันเลยนะครับวันนี้นะครับอังกฤษเล่นที่เวมบลีย์นะเจอกับอิตาลีถือว่าเป็นเกมสำคัญอีกเกมหนึ่งเช่นเดียวกันครับอังกฤษอยู่อันดับที่1ของกลุ่มนะครับเช่นเดียวอิตาลีตามมาติดๆเลยอยู่อันดับที่2นะครับทั้งคู่จะเตะเกมที่6กันวันนี้นะครับอังกฤษชนะ4จาก5เกมครับเสมอ1ยังคงไม่แพ้ใครในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับส่วนอิตาลีชนะ3เสมอ1แพ้ไป1นะครับซึ่งเป็นการแพ้อังกฤษแค่นั้นเองนะแล้วก็ฟอร์มของทั้งคู่เนี่ยถือว่าไม่ได้ห่างชั้นกันสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับณเวลานี้นะก็ถือว่าดีสุดๆเหมือนกันครับอยู่ในช่วงพีคนะสำหรับทางด้านของอังกฤษเช่นเดียวกับอิตาลีที่ตามมาติดๆแต่ว่ายังคงมีปัญหาเรื่องการเบิกสกอร์นิดนึงนะครับแต่ในนัดล่าสุดผมเล่นสกอร์ต่ำอิตาลีนะครับโดนยิง 90+3 ถือว่าเป็นทีมที่ไม่ถูกชะตากับผมละเหมือนสเปนอะนะฮะพอๆกันผมคิดว่าแบบนั้นนะครับก็ต้องพิจารณากันนิดนึงเหมือนกันครับสำหรับแฟนๆที่รับฟังรับชมกันนะคลิปนี้นะฮะก็ผมมองว่ายังไงอิตาลีเนี่ยก็ยังคงมีดีนะแต่ผมไม่ค่อยถูกโฉลกมันแค่นั้นเองนะครับวันนี้ถ้าอังกฤษชนะเนี่ยเข้ารอบสุดท้ายอย่างแน่นอนนะครับจะมี16แต้มห่างจากอันดับที่2อยู่6แต้มซึ่งเหลืออีก2เกมดังนั้นถ้าวันนี้เนี่ยอังกฤษชนะการันตีการเข้ารอบนะครับน่าจะเกือบ 100% นะถ้าไปลุ้นยูเครนยิงเพิ่มมันก็ใช่เรื่องอยู่นะครับ Head to Head ก็ดีกว่าทั้งคู่บวกถึง14ประตูนะฮะดังนั้นดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยอังกฤษ นะครับคาดฝันว่าตัวเองจะชนะนะครับเพื่อการันตีการเข้ารอบในถัดไปนะครับทั้งคู่เจอกันในนัดล่าสุดเป็นทางด้านของอังกฤษนะครับที่เอาชนะอิตาลีไป2-1 ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรกับสำหรับเซาเกตในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับส่วนเกมเนชั่นลีกอาจจะไม่ค่อยดูดีนักสักเท่าไหร่สำหรับอังกฤษนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อยูโร 2020 นะครับ ในเกมนัดชิงชนะเลิศด้วยอังกฤษแพ้กับอิตาลีนะฮะก็เสียดายจริงๆฮะเกมนี้เป็นเกม rematch อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะดูดีหรือไม่นะครับเกมในนัดนั้นนะครับเตะที่ เวมบี้ด้วยนะครับในสนามนี้แหละ นะเป็นเกมชิงชนะเลิศนะครับนัดระหว่างอิตาลีเจอกับอังกฤษ นะก็เป็นทางด้านของโบนุชชีนะครับยิงไปก่อนแล้วก็ทางด้านลุคชอนะครับเป็น2กองหลังที่ยิงประตูนะลุคชอกดตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็โบนุชชีนะครับมาเสมอในนาทีที่67แล้วก็ต่างยิงลูกโทษกัน นะครับก็พลาดไปเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะ นะครับก็ในเกมในนั้นเป็นแฮร์รี่เคนครับแจ็คกิลิตยังคงอยู่และลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับบุกโยซาก้าฟินดิตนะครับซานโชลุคชอแม็กควายจอห์นสโตรวมถึงมาแรดฟอร์ดคือมันมั่ว <laughs> นะ นะครับก็มีการเปลี่ยนสลับสักเตะนักเตะลงมาเหมือนกันครับมาคาแรดฟอร์ดเปลี่ยนจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับแต่ว่าถ้าในช่วงต้นเกมเนี่ย นี่นะครับในช่วงต้นเกมก็จะเป็นหลายๆตัวนะ นะครับอาจจะมีลวนกันบ้างนะย้อนกลับมานิดนึงนะครับ นี่นะครับก็เป็นคายวอลเกอร์จอห์นสโตนแม็กควายเมสันเมาส์นะฮะแคลรี่เคนที่ออกสตาร์ตตัวจริงในนั้นนะครับส่วนทางด้านของอิตาลีเนี่ยนะครับเป็นมันชินี่ที่โดนปลดไปนะในนั้นนะครับอินไซยี่อิมโมเบเล่นะฮะรวมถึงเคลียซ่านะครับอิตาลีอาจจะยกแผงทั้งหมดเลยนะณเวลานี้นะครับส่วนอังกฤษนะตัวหลักก็ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนอยู่สำหรับเกมในนั้นนี้เดี๋ยวต้องไปลุ้นดูว่านักเตะตัวที่เหลืออยู่จะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับสายเลือดใหม่ของอังกฤษแล้วก็สายเลือดใหม่ของทางด้านอิตาลีกับกุนซือคนใหม่ด้วยนะครับดังนั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันในเรื่องของตัวนักเตะเหมือนกันนะครับส่วนนัดที่เจอกันในนัดล่าสุดเนี่ยอังกฤษเอาชนะไป 2-1 ก็เป็นทางด้านของแฮร์รี่เคน นะครับบูคาโยซาก้าแจ็คกิริตจูดเบลลิงแฮมฮะดิแคนไรท์ฟินดิปนะครับจอห์นสโตนแม็กควายลุคชอรวมถึงคายวอลเกอร์ด้วยจอร์แดนวิกฟอร์ดเฝ้าเสากันอยู่นะครับส่วนทางด้านของอิตาลีเนี่ยในชุดของแมนชินี่เป็นทางด้านของเปเรกินี่นะครับโรดิกุยเนี่ยคือยิงยากเหมือนกันนะครับเบราดี้นะฮะเบเรราจอร์จินโยเวรัตตินะครับอาซาบี้นะฮะโรเรนโซโดนารุมานะครับก็อาจจะเป็นตัวหลักๆเดิมๆในแผงหลังนะครับก็ผสมกับแผงหน้านิดนึงครับสำหรับอิตาลีนะดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าตัวการจัด line up เนี่ยมีผลสำคัญกับทีมเยอะพอสมควรเลยนะครับไปดูสถิติกันต่อฮะอังกฤษเนี่ยเพิ่งเอาชนะออสเตรเลียกับสกอตแลนด์มาในเกมกระชับมิตรนะครับก็ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีสุดๆจริงๆครับส่วนในรายการนี้ นะครับก็5เกมที่ผ่านมาไม่แพ้ใครเลยเพิ่งสะดุดเสมอยูเครนเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองในเกมเสมอยูเครนนะครับในนัดล่าสุดเนี่ยก็ นะครับโดนออกนำก่อนแล้วก็คายวอลเกอร์ทำประตูได้ในนาทีที่41ส่วนครึ่งหลังเนี่ยอาจจะอึดอัดยืดยาดกันพอสมควรนะครับเกมในแดนหน้าไม่สามารถทำประตูได้เลยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอึดอัดนะสำหรับอังกฤษในนัดที่ผ่านมานะครับไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่แต่ว่าภาพรวมแล้วก็ยังคงเป็นอังกฤษที่โชว์ผลงานได้ดีกว่านะฮะส่วนทางด้านของอิตาลีครับเพิ่งกดทางด้านของมอนต้ามา 4-0 ผมกดต่ำนะเสียหูไป นะฮะมันน่าเจ็บใจจริงๆนะเนี่ยครับยิงในนาทีที่90บวก2บวก3เฟเรตินะฮะก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะแล้วก็นะฮะโบนาเวนทูรายิงออกนำก่อนแล้วก็เบราดี้2ประตู นะครับผมนี่เสียอารมณ์จริง <laughs> คือบอลมันจะได้กินเงินอยู่แล้วมันหลายหลายครั้งแล้วนะที่ผมเป็นแบบนี้นะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าวิถีฟุตบอลมันออกมาเป็นแบบนี้ดังนั้นภาพรวมของกุนซือคนใหม่อย่างนะครับลูเซโน สเปเลตติเนี่ยก็โชว์ผลงานได้ดีนะหลังจากเข้ามาคุมทีมเนี่ยในช่วง3เกมที่ผ่านมานะครับจากมาซิโดเนียยูเครนแล้วก็มอนต้าเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีจริงๆครับเอาชนะรวดมาได้ทั้งหมดเลย ก็ถือว่าไม่เสียหายอะไรนะครับหลังจากจบทางด้านของเนชั่นลีกดังนั้นเกมนี้เป็นเกมที่4ของสเปเลตินะครับหวังว่าจะทำได้ดีเหมือนกันนะ ก็สูสีกันครับถ้าเทียบเคียงนะเวลาณตอนนี้นะครับแต่ราคากลับมาเปิดที่อังกฤษนะครับเล่นในบ้านต่อถึงครึ่งครบลูกเลยนะครับราคาพูเป็นต่อเกือบ3เท่านะแล้วก็ราคาเสมอจ่าย 3.5 ดังนั้นมันราคามันแป่งๆนิดนึงนะฮะราคาฟอร์มเนี่ยมันอาจจะให้ลองนะผมมองว่าแบบนั้นสูงต่ำประเทศ2ลูกควบครับดังนั้นทั้งคู่เนี่ยยิงประตูกันเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ดีทำได้ดีอยู่แล้วแล้วก็จบสกอร์ 0-0 เนี่ยเป็นเนชั่นลีกกับยูโรปี 2012 นู่นเลยแต่ว่าในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยยืนพื้นอยู่แล้วครับน่าจะมี2เม็ดให้เห็นกัน นะครับจากเกมที่ผ่านมาทุกๆเกมนะครับดังนั้นผมมองว่าทั้งคู่อาจจะเบิกสกอร์ได้ดีด้วยหลังจากนะครับอิตาลีทำได้ดีในนัดล่าสุดที่กดไปถึง4ประตูนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าอังกฤษเสียประตูยากมากครับเสียแค่2ประตูเท่านั้นเองดังนั้นเกมในวันนี้นะครับทั้งคู่โฟกัสพอสมควรถ้าแรงกดดันอาจจะอยู่ที่ อังกฤษด้วยนะครับแต่ว่า มันก็พอกันนะอิตาลีก็ไม่อยากจะเสียหายถ้าเสมอเนี่ยอังกฤษจะเหนื่อยอีกในอีก2เกมที่ถัดไปแต่ว่ามันไม่ได้เป็นงานยากครับถึงเหนื่อยแต่ไม่ได้เป็นงานยากที่จะต้องไปเจอกับทางด้านของมอนต้าแล้วก็มาซิโดเนียนะครับส่วนทางด้านอิตาลีต้องไปตัดกับยูเครนนะฮะมันมีผลตรงนี้ครับดังนั้นอังกฤษจะช่วงชิงความได้เปรียบที่ต้องกดดันนะตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่พลาดสำหรับเกมนี้เหมือนกันนะครับต้องไปดู line up ที่คิดว่าน่าจะลงในวันนี้นะฮะสำหรับ line up ในวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของอังกฤษครับมาคัสแรดฟอร์ดครับยืนหน้าเป้ารวมกับแฮร์รี่เคนนะฮะฟิลฟอร์เดนจะสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็จะขยับอาโนขึ้นมาเล่นในแดนกลางเนื่องจากเขาทำผลงานได้ดีในทีมชาติจริงๆครับดีแคนไรท์แล้วก็จูดเบริงแฮมนะครับแม็กควายจอห์นสโตนคายวอลเกอร์นะครับทริปเปียกำลังโชว์ผลงานได้ดีกับนิวคาสเซิลเลยนะครับแล้วก็จอร์แดนพิกฟอร์ดเช่นเคยส่วนทางด้านอิตาลีครับลาสปาโดลี่ยืนหน้าเป้าครับมอยเซคีนนะฮะ ก็มาช่วยทีมได้อย่างดีในนัดที่ผ่านมานะครับเบราดี้ครับเบเรรานะครับโลกาเตลลี่นะครับเฟเรตตินะครับบาโซนี่มันชินี่นะครับยืนหลังนะลอเซนโซดิมาโคผู้รักษาประตูเป็นดอนนารูมาก็น่าจะใช้ชุดที่ดีที่สุดลงฟาดฟันกันอยู่แล้วครับสำหรับเกมในวันนี้ ลุคชอกับบูกโยซาก้ารวมถึงเบนชีเวลจะพลาดในเกมนี้อย่างแน่นอนครับบูโยซาก้ามีอาการบาดเจ็บในเกมลีกมานะครับต้องพักยาวๆเช่นเดียวกับทางด้านของอิตาลีนะฮะเคียซ่าสกามาก้านะครับเซคคานี่นะครับอิมโมเบเล่มีอาการบาดเจ็บส่วนโทนารีกับซานิโอโรนะครับ ถูกจับได้ว่าเล่นการพนันนะครับแต่เขาไปเล่นแบ็กแจ็คนะเขาออกมาสภาพแล้วนะครับแต่ว่าเขาถูกส่งตัวกับสโมสรนะว่าจะโดนสืบสวนอย่างไรต่อไปนะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งมั้งโดนนะฮะจับต่อยคือต่างประเทศเนี่ยมันเป็นปัญหาครับนักเตะที่ชอบเดิมพันอย่างทางด้านของอีวานโทนี่นะฮะก็ดับไปดื้อๆเหมือนกันครับดังนั้นก็ต้องไปลุ้นกันดูว่านะครับกำลังโชว์ผลงานได้ดีด้วยโทนารี่กับนิวคาสเซิลน่ะเสียดายจริงๆนะครับน่าจะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับเป็นเมืองนอกเขาจริงจังเหมือนกันดังนั้นเกมในวันนี้นะครับถ้าเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วผมคิดว่าสู้ได้ นะครับอิตาลีสู้ได้พอสมควรครับส่วน อังกฤษมันอยู่ในช่วงที่ top form จริงๆแฮร์รี่เคนกับบาเยิร์นมิวนิกก็สุดๆอะนะครับส่วนจูดเบลลิงแฮมไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้แม่งนะฮะมัน โอ้โหเจ้าเนี่ยมันอยู่ที่คนเก่งฮะอยู่ที่ไหนก็เก่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าอิตาลีอาจจะคงความเก่าเกมแค่นั้นเองนะครับโดยวันนี้แต่ว่าภาพรวมแล้วผมก็ยังคงคิดว่าอังกฤษได้เปรียบนะเล่นในเวมบลีย์ด้วยนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมมองว่าอังกฤษก็ยังคงได้เปรียบเยอะกว่าจริงๆนะครับในตัวผู้เล่นเนี่ยแฮร์รี่เคนกดไปแล้ว5ประตูนะครับรวมถึงบูคาโยซาก้า4เนี่ยวันนี้ไม่มีฮะ แล้วก็มาซิโดเนีย <laughs> ยิงเยอะนะครับมีแต่โรดริโกครับ2ประตูแค่นั้นเองนะครับดิแคนไรท์1ประตูเนี่ยครับมันอาจจะน้อยไปนิดนึงสำหรับทางด้านของอิตาลีนะที่ติดโผมาแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ในทีมเนี่ยนะฮะก็ถือว่าอังกฤษอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าการสร้างสรรค์โอกาสอิตาลีนะครับในการทำประตูเนี่ยอิตาลีจะมากกว่านิดนึงนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็อิตาลีนะผ่านบอลก็คล้ายๆกันดังนั้นนะครับสถิติทีมที่ผ่านมาเนี่ยอิตาลีอาจจะดูมีหวังกว่านิดนึงแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเรตติ้งของอังกฤษเนี่ยได้ถึง 6.95 นะครับในกลุ่มนี้ก็ยังคงมีภาษีที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับเบื้องต้นแล้วผมมองว่านะฮะ อังกฤษก็ยังคงมีดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็วูสกอร์ชี้ให้เห็นว่าเกมนี้อังกฤษจะชนะ2-1นะครับก็ยังคงมองว่าทั้งคู่เนี่ยเบิกสกอร์กันได้ดีจริงๆนะครับในช่วงพักหลัง 3-4 เกมมานี้ อิตาลีเพิ่งกระเตื้องมาหลังจากการเข้ามาคุมทีมของสเปลตินะครับ ดังนั้นเกมในวันนี้มีโอกาสยิงประตู เพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับเฟลติกดไปแล้ว3ประตูเบราดี้นะครับ2ที่ยิงเพิ่มมาในนัดที่แล้วนะก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับสำหรับอิตาลีนะดังนั้นภาพรวมแล้วผมยังมองว่าอังกฤษอาจจะดูดีกว่า <laughs> อยู่แล้วนะครับได้เล่นในบ้านด้วย ก็มีนะครับในหน้าทวิตเตอร์ก็เป็นภาพซ้อมนะครับของทางด้านแฮร์รี่แม็กควายนะครับแฮร์รี่เคนนะครับรวมถึงคายวอลเกอร์นะครับนี่หลายๆตัวจูดเบอริงแฮมนะครับโชว์ผลงานได้ดีฟิลฟอร์เดนนะครับก็มีบทสัมภาษณ์ของ ทางด้านของเซาเกตกันบ้างนะครับก็บอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่อาจจะสำคัญจริงๆนะครับผมจะเลือกนักเตะนะครับที่ดีที่สุดลงสนามอยู่แล้วนะครับแล้วก็ อาจจะมีประเด็นเรื่องของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนิดนึงนะครับที่เจ้าตัวไม่สามารถลงมาเล่นในนัดนี้ได้นะครับรวมถึงบทสัมภาษณ์ของคายวอลเกอร์ นะครับเราจะนะครับทำได้ดีนะแล้วก็ นะครับผู้คนอาจจะพูดถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันเราจะสนับสนุนเขาแล้วก็ นะครับเชื่อในการตัดสินใจของเพื่อนร่วมทีมเช่นเดียวกันนะครับก็มีบทสัมภาษณ์ก็ออกมาให้ความสำคัญนะฮะเราจะ keep going นะฮะก็นะครับเดินหน้าอย่างต่อเนื่องเหมือนกันสำหรับทางด้านของนะครับนักเตะคายวอลเกอร์นะครับกำลังโชว์ผลงานได้ดีจริงๆกับซิตี้ด้วยนะครับก็เซาเกตอาจจะเป็นในฤดูกาลสุดท้ายนะครับบอกว่าแบบนั้นนะครับในรายการนี้ส่วนทางด้านของอิตาลีนะครับในหน้าทวิตเตอร์ก็ไม่มี <laughs> ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางด้านของสเปลตินะครับบอกว่าเราก็เลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดเหมือนกันนะครับแล้วก็การเตรียมตัวของผู้เล่นดังนั้นวันนี้เนี่ยเรามาแบบ full team ครับไม่มีเรื่องปัญหาอาจจะใช้ชุดที่ดีที่สุดจากเกมที่แล้วนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของ ดิโรเลนโซนะครับก็ออกมาให้ความเห็นก็ว่าเรามาเยือนแบบนี้มันก็เป็นเกมที่ยากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะทำได้ดีนะครับนี่นะฮะในนัดนี้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆเรื่องสภาพทีมของทั้งคู่นะครับส่วนทางด้านของสปอร์ตโมนะครับชี้เห็นว่าเกมนี้อังกฤษจะชนะ 1-0 นะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับอาจจะพูดถึงบูคาโยซาก้าที่มีอาการบาดเจ็บนะครับรวมถึง จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับที่นะฮะขอยกเลิกไปนะครับ แล้วก็ทำให้ ดีแคนไรท์กับทางด้านของอาโนได้เริ่มเกมในแดนกลางอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ฟิลิปอาจจะพร้อมลงด้วยเป็นตัวเลือกนะฮะส่วนจูดเบลลิงแฮมครับแฮร์รี่เคนฟิลฟอร์เดนนะครับรวมถึงจอร์แดนพิกฟอร์ดไคลวอลเกอร์นะครับพร้อมที่จะลงอยู่แล้วนะครับแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็จอห์นสโตนนะครับส่วนทางด้านของ อิตาลีนะครับมีโทนาลีกับซานิโอโลที่คงมีปัญหาครับแล้วก็นิโคโลฟาจิโอรีนะครับโดนสอบสวนเพิ่มเติมอย่างแน่นอนครับในกรณีการเล่นพนันนะฮะส่วนตำแหน่งอื่นๆไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับก็โบนาเวนทูล่าก็โชว์ผลงานได้ดีในหน้าล่าสุดแต่เกมนี้ก็ต้องดูว่าลุ้นได้หรือไม่นะฮะ ก็ยังคงบอกว่าแนวรุกของอิตาลีดีขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับอังกฤษก็ยังคงมีโอกาสที่จะชนะในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับ 1-0 นะครับส่วนวันฟุตบอลก็ให้อังกฤษนะชนะ1-0เหมือนกันนะครับอาจจะมองว่าอังกฤษเนี่ยยังคงมี นะครับสภาพที่ดีกว่า นะหลายๆด้านด้วยนะครับทั้งจิตวิทยานะครับ physiology นะในเกมในบ้านนะครับดังนั้นเชื่อว่า The Three Lion นะครับจะเอาชนะในนัดนี้ได้นะครับออกเสียงนะ3สื่อหลักนะครับให้อังกฤษนะครับส่วนทางด้านของ 90 Minutes ก็ให้อังกฤษชนะ2-1นะครับเขาบอกว่าสเปลติเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ เข้ามาคุมทีมอย่างถูกช่วงถูกเวลาด้วยนะครับแต่เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยชัยชนะอังกฤษ6จาก7นัดหลังสุดก็โชว์ให้เห็นว่าอังกฤษอยู่ในช่วงที่ดีสุดๆเหมือนกันครับดังนั้นให้อังกฤษชนะ 2-1 นะครับสปอร์ตเคด้ามองว่าอังกฤษจะชนะ2-0ครับเกมนี้นะฮะทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสเท่าเทียมกันเลยในผลชนะนะครับแต่ว่าตัว key man หลักสำคัญก็เป็นจูดเบลลิงแฮม กับทางด้านของ นะฮะอะไรนะไอ แฮร์รี่เคนนะครับอาจจะทำประตูได้ในนัดนี้ก็ต้องไปลุ้นดูเหมือนกันครับสำหรับเกมในวันนี้นะฮะส่วนทางด้านของ The Sport Tackle นะครับก็ตัวที่น่าจับตามองก็ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนนะในเกมนี้แล้วก็ line up ก็น่าจะเป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะครับจูดเบลลิงแฮมดีแคนไรท์นี่ฮะอาร์โนฟิลฟอร์เดนเคนแล้วก็แรดฟอร์ดนะครับก็น่าจับตามองที่แฮร์รี่เคนนะทั้งคู่นะครับ สูสีกันแล้วมองว่าเกมในวันนี้เนี่ยจูดเบลลิงแฮมกับแฮร์รี่เคนจะทำได้ดีด้วยนะครับให้อังกฤษชนะ 2-1 นะครับส่วนซ็อกเกอร์นิวบอกว่าอังกฤษจะชนะในเกมนี้นะครับมองว่านะฮะ พร้อมนะครับเก็บไปแล้ว13แต้มเนี่ยต้องการอีก3แต้มเองครับเป็นแค่จะ เข้ารอบไปนะครับหลังจากเกมในวันนี้เนี่ยถ้าพวกเขาชนะเนี่ยจะเข้ารอบอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็คาดหวังว่าเกมในบ้านของเวมบี้เนี่ยจะทำได้ดีด้วยกับอังกฤษนะครับอังกฤษชนะแน่นอนครับนี่นะฮะดังนั้นทุกสื่อเนี่ยมองไปที่อังกฤษหมดนะครับแต่เดอะสแตทโซนมองว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับเซาเกตกำลังโชว์ผลงานได้ดีกับอังกฤษเลยทีเดียวแล้วก็อาจจะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของเขาก็เป็นได้นะครับ แล้วก็เกมในวันนี้เนี่ยนะ อิตาลีก็ยังคง มีดีในแง่ของการบุกสกอร์หลังจากสเปเลติเนี่ยนะครับเข้ามาคุมทีมนะ แล้วก็นำทัพอัสซูรี่ได้ดีจริงๆดังนั้นทั้งคู่เนี่ยยิงประตูกันได้อย่างแน่นอนนะครับก็ให้ความเห็นว่า สกอร์สูงอะผมบอกว่าแบบนั้นนะครับทั้งคู่นะส่วนทางด้านของฟุตบอลทอล์คครับบอกอังกฤษจะชนะ2-1นะครับ อังกฤษเนี่ยมีขุมพลังที่ดีกว่าทางด้านของอิตาลีนิดนึงนะครับเขามองว่าอย่างนั้นแล้วก็อาจจะทำได้ดีในเกมนี้นะครับ ส่วนทางด้านของ Evening Standard ให้อังกฤษชนะ 3-1 นะทั้งหมดที่เราพูดกันมาเนี่ยเป็นสื่อของทางด้านอังกฤษเกือบทั้งหมดนะครับยังคงชี้เห็นว่าอังกฤษจะมีดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับส่วนทางด้านของเทเลกราฟอังกฤษเหมือนกันครับบอกว่าอังกฤษจะ มีประตูมากกว่า 1.5 ประตูแน่ๆนะครับจูดเบลลิงแฮมจะยิง 1 ประตูฮะรวมถึงคีแลนทิเปียจะได้ใบเหลืองด้วยนะ <laughs> ครับก็ให้ความเห็นว่าแบบนั้นก็ยังคงมองว่าอังกฤษอาจจะดูดีนะไปดูสื่อของอิตาลีกันบ้างนะครับบอกว่าอังกฤษจะชนะเนี่ยมีโอกาสชนะอยู่นิดนึงนะครับ 8/11 นะฮะ8จาก11นะส่วนสกอร์ต่ำมีแน่ๆครับยิงกันไม่เกิน3เม็ดแน่ๆอาจจะอยู่ตรงนั้นแต่ว่าทั้งคู่ยิงประตูนะดังนั้น2เม็ดอาจจะมีเห็นครับแฮร์รี่เคนครับยิงประตูแน่นอนแล้วสุดท้ายมันมีบทสมาร์ทอาจจะมีโอกาสจบเสมอด้วยอ่ะเขามันย้อนแย้งกันนิดนึงเหมือนกันนะครับตอนแรกเชียร์อังกฤษนะก็ต้องยอมรับว่าอังกฤษดีกว่านะครับแต่สุดท้ายบอกว่าจบเสมอผมก็งงเหมือนกันนะครับดังนั้นเกมนี้ก็นะครับลุ้นกันดูว่าอิตาลีจะทำได้ดีเหมือนในสื่ออิตาลีมั้งก็บ้านใครบ้านมันนะครับส่วน live score นะฮะมองว่าเกมในวันนี้เนี่ย นะครับก็อังกฤษอาจจะดูดีกันบ้างนะฮะแล้วก็เกมในวันนี้เนี่ยนะครับอังกฤษจะชนะแล้วก็ทั้งคู่ยิงประตูกันได้ด้วยนะครับสำหรับทางด้านของ livescore.com นะ ส่วนทางด้านของ 4bet นะครับเว็บไซต์เดิมพันต่างประเทศนะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยโอกาสจบเสมอถึง 50% เลยนะครับแล้วก็อังกฤษแค่ 17% เองดังนั้นในสถิติเนี่ยอาจจะดูทางด้าน นะครับของอิตาลีดูดีนิดนึงแต่เขานะครับเกมในวันนี้มองต่างให้ที่ผลเสมอแล้วก็ทั้งคู่ยิงประตูได้ดีนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยทั้งคู่มีโอกาสจริงๆครับเนื่องจากอิตาลีในการเข้ามาคุมทีมของสเปเลติมันทำผลงานได้ดีดังนั้นผมหนีไปที่สกอร์สูงมากกว่าอย่างน้อยลุ้นเสียหูครับแต่ผมลุ้นไปถึงลูกที่3กันเลยทีเดียวนะผมคิดว่า3เม็ดอาจจะมีเห็นแน่ในเกมนี้เหมือนกันครับแล้วก็คู่ต่อไปเซอร์เบียครับอยู่ในช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อแล้วต้องชนะเพื่อเข้ารอบนะฮะส่วนอีกคู่หนึ่งผมไปที่สกอร์สูงฮังการีนะครับกำลังโชว์ผลงานได้ดีด้วยสำหรับฮังการีนะ3ทีมที่น่าลงทุนของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์คัดสรรมาให้ท่านทุกท่านทุกคนแล้วนะครับสำหรับ3ทีมที่มีนะหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านแล้วก็ฝากขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ยังคงให้แรงสนับสนุนช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะครับหวังว่าจะร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่ออย่าพลาดทุกการติดตามของอย่าพลาดทุกคลิปของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์แค่นั้นเองนะครับดังนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนนะครับประสบผลสำเร็จในแง่ของการเดิมพันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ผมอาจจะมีการเดินทางสัก5วันนะครับอาจจะนะครับรูปแบบของ YouTube อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับแต่วันนี้หวังว่าจะ YouTube จะดันช่องผมนะแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม